สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆกินข้าวค่ะ วันนี้ซูเอ่อมีเมนูมานำเสนอกะมี แหนมย่างเนาะค่ะเนาะย่างใน air fry ค่ะสะดวกรวดเร็วกับไก่ไก่ย่างเหมือนกันย่างใน air fry ค่ะเพื่อนสีกำลังสวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อน น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ส้มตำเนาะค่ะเนาะ ส้มตำผสมใส่แครอทใส่ถั่ว แล้วก็มีผักนี่ค่ะกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กินข้าวเหนียวเด้อค่ะเพื่อนนี่กล่องข้าวเหนียวน่ารักของสุ กล่องข้าวเหนียวน้อย <laughs> มาเด้อค่ะเพื่อนมากินด้วยกัน สุก็บ่ค่อยได้กินข้าวเหนียวปานใดเนาะค่ะเพื่อนนานๆก็จะกินทีเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกก็จะนี่เด้อค่ะ ส้มตำก่อน อืม โอ้ โอ้ปลาร้านัวแซ่บขนาด แหนมเพื่อน แหนมเฮ็ดเอง อย่างแอร์ไฟ สุกรวดเร็วทันใจดี อืมอร่อยเพื่อน กรอบมาก กะหล่ำแม่เพื่อนๆกะหล่ำมัน กรอบหวานดี กินไก่เบิ่งก่อน แอร์ไฟนี่อบไก่นี่เนื้อบ่เคยแห้งเลยค่ะเพื่อนเนื้อเขา ดีมากๆเลย รวดเร็วทันใจ อืม อยากกินปลาเส้นไหมค่ะเพื่อนสุเห็น ช่องอื่นเขาเฮ็ดปลาเส้นเนาะ สุอยากอยากกินเดี๋ยวสุจะต้องได้เฮ็ดบ้างเด้อค่ะ เพราะว่ามีเครื่องใหม่ล่ะเครื่องปั่นใหม่ คิดว่ามันอาจจะปั่นง่ายปั่นดีรวดเร็ว เดี๋ยวสุจะลองไปซื้อปลามาเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะมัน work โอ้ย เฮ็ดไว้ถ้ากินเนาะได้หลายเมนูเลยนะเพื่อนๆ อาทิตย์นี้ซู holiday ซูก็จะได้มีเวลาเฮ็ดกับข้าวแหน่เนาะค่ะเพื่อน เสนอเด้อค่ะเพื่อนอะ ไก่เนี่ยอบ air fry แซ่บๆยอมรับเลยอะ อย่าไปอบไฟแห้งเด้อค่ะเพื่อนอบ อบอ่าย่างเขาอ่ะร้อยใส่ไฟสัก ร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยแปดสิบสักสิบนาทีก็มาเปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วก็อบอีก สิบนาที แล้วมากลับ ตอนสุดท้ายอ่ะคิดว่าไก่มันสุกแล้วอ่ะ เฮาก็ มาเร่งไฟแบบว่าเพิ่มเขาให้ย่างไอ้ เนี่ยเขาให้กรอบๆเนี่ย หนังเขาอ่ะให้กรอบๆสักห้านาทีก็พอ บ่ต้องให้เขาไหม้มากข้างในเขาก็ยัง บ่แห้งอ่ะ แต่อย่างอื่นสุบ่มั่นใจนะแต่ว่าไก่อ่ะอบยามใดบ่มีผิดหวังเลย ขนาดอบไก่เป็นตัวก็ยังอร่อยอ่ะ ที่ซูเฮ็ดไปรอบที่แล้วอ่ะ แต่ซูต้องเรียนรู้กับเขาไปอีกจักหน่อยก่อนค่ะเพื่อนเพราะว่าใส่ยังบ่ทันได้กี่รอบเลย อืมอบเหมือนกันแป๊บเดียวได้กิน บ่ต้องเอาไปทอด ให้น้ำมันกระเด็น <coughs> เปรี้ยวเลยจ้ะ อืม <coughs> โอ้ตำส้มก็แซ่บๆมื้อนี้ อืม น้ำตำส้มไหลไหลโผกๆเลยอะ น้ำตำส้มไหลๆเพื่อนอะ เป็นสดๆคือหยัง อืม หนังไก่กรอบๆ โอ้เริ่มเผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อน เพื่อนๆเดี๋ยวซูก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ